สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะไปส่งลูกเป็ดกันนะครับ ข้างนอกฟ้าครึ้มๆนะครับ ดูเหมือนฝนจะตกก็เลยอ่ายัดเข้ามาข้างในนะครับ อ่าที่นี้มา พัน พันสองร้อยแล้วก็เหลือไว้ให้กับอีกเจ้าอื่นด้วยนะครับ กับคนที่จองหน้าฟาร์ม อันนี้เอามาลงลูกฟาร์มพันสองร้อยนี่ อ่ากล่องละแปดสิบตัวเอามาทั้งหมด สิบห้ากล่องนะครับ วันนี้เอามาสิบห้ากล่อง ก็เต็มรถเลยนะครับ ส่วนอีกเจ้าหนึ่งก็จะเข้าไปเอาที่ฟาร์ม คือนัดตอนบ่ายนะครับ นี่นะครับ ส่งที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับ ส่งที่อำเภอสุวรรณภูมิ ท่านใดที่ อ่าอยากจะเป็นลูกฟาร์มต้องขอ ขอไว้ก่อนนะครับ ขอขอขอคนที่อยู่ใกล้ๆก่อน แล้วก็ลูกฟาร์มเก่าๆผมเนี่ย ไม่มีใคร ไม่มีใครเลิกเลยนะครับ ยังยังอยู่ครบถ้วนเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าที่ผมชอบอยู่ใกล้ๆเนี่ย พอเวลา พอเวลาช่วงจะจับ ก็คือจะเอากล่องไปให้เขาจับเลยนะครับ ไม่ไม่ได้บางทีก็ไม่ได้จับเองนะครับ มีมีลูกฟาร์มที่ค่อนข้าง ค่อนข้างเก่งแล้วนะครับ ค่อนข้างเป็นงานแล้วเขาก็เลยอาสาที่จะจับเองนะครับ ตอนนี้ก็ก็ถึงบ้านลูกฟาร์มแล้วนะครับ ก็จะเข้าไปที่ฟาร์มเขาเลยนะครับ มีแต่คนขยายขึ้นนะครับ ไม่มี ไม่มีใครแบบ เลี้ยงน้อยลงหรือหยุดเลยนะครับ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ย คือเขาเหมาตู้เลย มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะสบายสำหรับตัวผมเองนะครับ เหมือนกับว่าเราไม่ต้อง ไม่ต้องไปแยกอ่ะ ไม่ต้องไปไปแยก ไปแยกลูกเป็ดไปนั่นไปนี่เลย นอกจากมีคนจองนะครับหรือคนแบ่ง เดี๋ยวผม จะให้ดูฟาร์มนะครับ ตอนนี้เราจะจะเข้าฟาร์มไปพร้อมกันนะครับ นี่แหละครับ ตอนนี้ก็ ขยายเป็นสองฝั่งแล้วนะครับ เมื่อก่อนจะมีแต่ฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็สองฝั่งแล้วนะครับ ก็คือเขาจะลงจะลงสลับกันไว้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีเป็ดนะครับ ก็พร้อมจับแล้วนะครับ มีเป็ดพร้อมจับแล้ว ส่วนฝั่งนี้ก็คือจะลงจะลงลูกเป็ดวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับ ลูกเป็ดที่จะลงวันนี้นะครับ นี่คือเล้าที่ทำใหม่พร้อมที่จะ ลงลูกเป็ดนะครับ อ้าวฟาร์มล็อกนะครับ ก็คือทำเพิ่งเสร็จใหม่เลยนะครับ พอดีครับ หัวกุกล่ะ หัวกุกแก๊สล่ะ ลอกดีแท้
ฮะ
คือลอกดีแท้
ลองดีตัว แต่ไม่เอาเขา
ทำมาตรฐานมากนะครับ ของพอแล้วไป ของพอแล้วไป
เดี๋ยวมากกว่าไหน
คอกไหมแล้วไป
ว่าว่าถ้าเอาเป็ดให้ว่าแค่สารเดียว
บอไหมถึงว่าคอกกันฟังนี่ไหมแล้วไป คอกไม่ไหมฟังนี่ไหม ม่อนแล้วบ่ เห็นนะครับก็เอาลูกเป็ดมาลงนะครับ ทั้งหมดสิบห้าลังนะครับวันนี้ ให้คุณพ่อเขาเช็คลูกเป็ดนะครับ นับเลยเข้าเช็คเลย เป็น เอ่อ เหมือนกับยังไงอ่ะเหมือนกับอยากจะสบายนะครับทำระบบน้ำออโต้แต่ระบบน้ำรั่วนะครับ ประสบการณ์เก๋าเกมมากนะครับ นี่นะครับ โยนแรงไม่กลัว มาทั้งหมดวันนี้สิบห้าลังนะครับ พันสองนะครับ ดูความสดชื่นของลูกเป็ดนะครับ กกสองวันนะครับกกสองคืนนะครับ บ่หลงแท้ด้วยอย่านับหลงนะเป็นครูเป็นครูเลยพอให้มันครบอันมันครบสี่สิบครูวะ เริ่มแน่นแล้วนะครับเริ่มปล่อยเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ คน นับเป็นกับคนคล่องนะครับ <laughs> กับคนไม่คล่องก็จะต่างกันพอสมควร ครบปะวะ
เกินตัวตัวหนึ่งวันนั่งนี่
เอาเกินกัน
อีกตัวเกิน
ไปไปไป
ครบปะวะของพอครบปะ
มา มา
พันสองร้อยตัวนะครับลงวันนี้ สิบห้ากล่อง จืดวะคือว่า ครับพ่อ คือว่าจืดวะ ปล่อยให้กินน้ำไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ค่อยให้อาหารตามนะครับ ที่นี่ก็คือจะใช้หัวแก๊สกกนะครับ ท่านใดที่สนใจลูกเป็ดก็รอสักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงนี้คิวแน่นเลยนะครับ ไม่กล้ารับปากใครเลยนะครับ ยังไงก็โทรติดต่อมาเรื่อยๆนะครับสำหรับท่านท่านที่สนใจนะครับครบป่ะ ฮะ
ครบ
ตาลูกว่าอะไรดิ ปล่อยถิ่มปล่อยถิ่มเลย <laughs> อยากแล้ว มู่หนึ่งที่เขามาเอาลูกปลาดุกกับมาเอาอัน ลูกเป็ด น้อยหนึ่งมีหันไหม
โอ้ <laughs> กินไม่เขาเรื่องเป็นหน่อยภาคต้นตะกี้เดียน ต้องมีละฮะขอ จอดเดียน
เป็ดไข่พอพอโดดด้วยพอพอ เดี๋ยวห่อนเดี๋ยวหนาวเนาะ
ที่บ้านมันต้องมาแล้ว
ลิ้นเข้าหนึ่ง ทั้ง คิดแล้วคิดอีก ที่ออกงามเด้
ที่น้ำนี่คือกันอยากจะสบายอะไรหมอจะขอเพชรจะขอเพชร
หมายความว่า
ถัง พอดีไปซื้อนั่นผมต้องมา ตอนนี้เซ็ตมา
ครับ ถังน่ะที่น้ำหยดอยู่น่ะ
แมน เดี๋ยวในมันแตกเลย
เกี่ยวในหมายถึงว่าข้างในใส่ใส่เอายางในรถตัดบ่น่ะ ตัดไปเห็นลูกยางไว้มั้ยนะซุปข้างในลูกยาง
อันนี้มันบอดนะท่านั้น
<coughs> แข็งแรงปะ คือคือโอเคอยู่เนาะ
แย่อยู่ มันอยู่ที่ว่าดี แล้วสิหาผาว่าไปทั้งนี้หาผล
นั่นล่ะว่าสิบอกอยู่
เออ
คือว่าถ้าบ่ปิดบ่ได้ให้เดี๋ยวฝนสาดนะนะ
งานหาผลถือมาสี่ฝาก็มา
ถ้าเดี๋ยวมันเอาบ่อยู่เนาะแม่นบ่คั่นน่ะ
มันกันดีกว่า
กันดีกว่าแก
ย่ำฝนตกไม้มาท่านบ่มีทาง แต่ลิ้นก็เอาไว้ ว่าถือว่าท่านเอาไว้มองไรดินวัดเอาเขาท่านแล้ว
ไหวบ่
พาไปตัดเขาเขาตะแล้วเท่าวัน
อืม ตัดโคน นั่นน่ะ
แมน บัดทางกับพาไปตัดเขาเจ้าอยู่ ไม่ว่าเนี่ย
นี่นะครับ พันสองร้อยตัวนะครับ แบ่งกันไปนะครับลูกเป็ด
ต้องเจ้าหมู
ลงสอง
ซื้อสายรถเจ้าหนึ่งเขาบอกกัน
บ่หลายดอกบ่หลายตัวเพราะเพิ่นเพิ่นเพิ่นมีตลาดเอง
นี่ไหมวะ ฮะ
เพิ่นมีตลาดเองไหม เพิ่นมีหม่องคือว่าเป็ดเนื้อเฮาบ่ได้จับขึ้น
บ้านอยู่บ้านไหน
อยู่จังหารเพิ่นเอาไปเลี้ยงถ้าเชือดขาย เพิ่นว่าขอลูกเป็ดแน่ก็เลยแบ่งเพิ่นไปนำ แข็งแรงนะครับสมบูรณ์ถือว่าโอเคนะแต่ถ้าเกิดให้ดีกว่านี้ก็กกกกให้อีกหนึ่งวันจะดีแต่วันพรุ่งนี้ผมไม่ว่างนะครับก็เลยต้องมาวันนี้อันนี้เรากกกันสองคืนสามวันนะครับกกสองคืนสามวัน ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อคลิปไหนๆที่มีประโยชน์กับท่านที่เข้ามาติดตามนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันไปแล้วครับสวัสดีครับ